ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่ RINPING Channel วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการใช้และ combo ต่างๆครับของ Hammer หรือว่าค้อนนั่นเองครับ พร้อมทั้งเคล็ดลับที่ไม่ลับและ skill กับอาวุธที่น่าสนใจนะครับให้กับเพื่อนๆทุกท่านเลย เอาละครับถ้าอย่างนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ซึ่งค้อนนะฮะก็อยู่คู่กับซีรีส์ของ Monsterhunter มานานเลยนะ อาวุธค้อนนะครับเป็นการโจมตีรูปแบบของการทุบนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเอาไปตัดหาง monster เนี่ยคือค้อนเนี่ยไม่สามารถนะตัดหางได้เลยนะ แต่ข้อดีของค้อนนะครับก็คือการที่ทำให้ monster เนี่ยติดสถานะนะ stun นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเขาเรียกเป็นกิมมิคหลักเลยนะของการที่เล่นค้อนนะก็คือโจมตีในส่วนที่เป็นหัวของ monster นะแล้วก็ทำให้ monster เนี่ยติด stun นะพอ monster ติด stun เนี่ยครับ เราก็จะทำ damage ต่อเนื่องได้ง่ายขึ้นนะเพื่อนๆในทีมเนี่ยก็สามารถมาช่วยรุม monster ได้ง่ายขึ้นนะเข้าไปอีกเลย แถมอาวุธประเภททุบเนี่ยฮะพวกค้อนนะหรือพวกขลุ่ยค้อนใช่ไหมหรือการโจมตีแบบใช้โล่เนี่ยฮะมันจะทำให้ monster เนี่ยติดนะอาการเหนื่อยนะง่ายขึ้น นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นข้อดีเลยนะ และอีกอย่างครับในเรื่องของค้อนเนี่ย combo ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนนะ ใช้ง่ายครับ นะกดปุ่มเดียวไปเรื่อยๆนะหรือนะเป็นการชาร์จโจมตี นะซึ่งค้อนนะหลักๆเลยก็คือเป็นการมองอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วก็ชาร์จเข้าไป นะแล้วก็ step ออกมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิด monster เนี่ย มีโอกาสกำลังจะเปิดช่องว่างใช่ไหมเราก็ใช้ท่านะ Impact Crater อย่างนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงมากเลยทีเดียวอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับใหม่ในภาค Rise นี้เลยนะซึ่งท่านี้ก็ถือว่าแรงมากๆเลยทีเดียว นะครับก็มาดูในเรื่องของ combo กันเลยดีกว่าครับว่า combo นั้นนะใช้ยังไงบ้างและเป็นยังไงบ้างนะ เอาละครับเรามาดูในเรื่องของ combo กันเลยนะ combo แรกครับ ง่ายมากๆครับก็คือเรากด X 3 ครั้งนะเป็นการโจมตีด้วย Overhead Smash นะแล้วก็จบด้วย Up Swing นั่นเอง combo นี้ใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้บ่อยที่สุดแล้วนะ พยายามเน้นไปโจมตีที่หัวของ monster นะครับก็ทำให้ติด stun ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ข้อเสียนะครับก็คือ Up Swing เนี่ย มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยครับที่อยู่ใกล้ๆนะบินได้เลยนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังนะเวลาใช้ด้วยนะ กด X 3 ครั้ง และใน combo ที่2นะครับก็คือหากเรากด A นะอันนี้คือ Side Smash นะซึ่งตัวนี้มันจะเป็น Switch Skill ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งนะแต่ combo ของการกด A นั้นนะฮะหากเรากด Side Smash มาก่อนนะฮะแล้วก็กด A ตามเลยนะจะเป็นการใช้ท่า Big Bang ครับ แล้วก็โจมตีปิดท้ายด้วย Big Bang Finisher ครับ ซึ่งท่านี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับแล้วก็ เหมาะมากๆเลยหาก monster เนี่ยกำลังล้มอยู่นะติด stun หรือว่าติดกับดักครับเพราะมันมีเงื่อนไขก็คือหากเราโจมตีไม่โดนครับนี่ เห็นไหมฮะ Big Bang มาปุ๊บเนี่ยแล้วทุบ monster ไม่โดนนะ เราจะไม่สามารถโจมตีต่อได้ครับเห็นไหมอันนี้คือโดนละ ซึ่งนะมันต้องโดนสม่ำเสมอนะฮะอันนี้คือเงื่อนไข ซึ่งถ้า monster มันกระดุกกระดิกนะหรือขยับตัวไปมาได้เนี่ยท่านี้ฮะใช้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะไม่ต่อเนื่องครับ นะแต่ว่ามันก็รุนแรงอยู่มากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีช่องทางในการใช้ได้นะ monster นอนอยู่หรืออะไรเงี้ยก็ใช้ท่านี้ได้เลยนะ และต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของการชาร์จนั่นเองครับ ซึ่งการชาร์จเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะของการเล่นค้อนเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ายิ่งเราชาร์จนะมันก็ยิ่งทำให้เราโจมตีแรงมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งถ้าเกิดเรากด ZR ค้างไว้นะก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็สามารถนะเดินได้นะเพื่อไปโจมตี monster ต่อนั่นเอง การชาร์จมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะในระดับแรกครับจะเป็นสีแดง ระดับ 2 จะเป็นสีเหลืองนะแล้วก็ระดับ3เนี่ยจะเป็นสีขาว นะซึ่งก็จะมี pattern ในการโจมตีนะแตกต่างกันไป สีแดงครับหากเรากดปุ๊บนะเราสามารถโจมตีต่อได้เลยนะโดยการกด X นะหรือจะต่อ combo ด้วยการชาร์จ 1 ครั้งปุ๊บต่อ X แล้วก็ต่อ X ต่อเรื่อยๆครับเป็น Overhead Smash ต่อได้เลยนะ แบบนี้ครับ หรือนะเราชาร์จ 1 ปุ๊บกด X ทีหนึ่งแล้วก็กด A ต่อครับ ก็สามารถเข้าในส่วนของ Big Bang นะแล้วก็ต่อด้วย Big Bang Finisher ได้เลย นะหลักๆเนี่ยในการต่อ combo ของชาร์จเลเวล1นะก็จะมีประมาณนี้ครับ และในชาร์จขั้นที่2นะครับจะเป็นการพุ่งเข้าหา monster ครับแล้วก็เป็นการใช้ชาร์จ upswing นั่นเองครับซึ่งท่านี้นะมันจะพุ่งเข้าไป แล้วก็เสยอย่างนี้เลย ถ้า monster เนี่ยครับยกหัวสูงนะ ท่านี้จะตอบโจทย์ได้ดีมาก นะและสามารถกด X เพื่อต่อ combo หรือว่ากด A นะเพื่อต่อ combo เพื่อเข้า Big Bang ได้เหมือนกัน นะคล้ายๆกับท่าชาร์จเลเวล1เลยนะ แล้วก็มันมีข้อเสียอยู่นะฮะว่าถ้าเกิดเราชาร์จในเลเวล2ไป แล้วก็โดนเพื่อนฮะ เสยแน่นอนครับเพื่อนบินเลยนะ ค้อนนี้เป็นบิดาแห่งการเสยนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ หากเราจะใช้นะ และอันต่อไปนะครับเป็นการชาร์จขั้นที่3ครับ ซึ่ง ถ้าชาร์จครั้งที่3นะครับมันจะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันก็คือรูปแบบแรกครับหากเราเดินนะแล้วก็ปล่อยชาร์จนะจะเป็นการหมุนเพื่อโจมตี monster ครับและเราสามารถกด X นะเพื่อเป็นการปิด combo ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเรากด X เร็วเกินไปเนี่ยมันก็จะโจมตีเบาลงนะเห็นไหม ก็จะเป็นการปิด combo เร็วขึ้น นะซึ่งถ้าเกิด monster มันกำลังจะโจมตีสวนมานะแล้วเราหมุนอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะรีบปิดครับเราก็รีบกดก่อนเลยนะเราจะได้หลบทัน นะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นะชาร์จค้างไว้นะแล้วก็ปล่อยให้ตัวเราหมุนนะ คือเราจะหมุนไปเรื่อยนะแล้วเราก็จะเวียนหัวครับ เห็นไหมฮะแล้วกว่าจะยกค้อนกลับคืนเนี่ยอาจจะโดน monster สวนกลับมานะอันนี้ต้องระวังเลย และการชาร์จครั้งที่3ครับจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเราชาร์จแล้วเราหยุดอยู่กับที่ครับห้ามกดเดินนะแล้วก็ปล่อยครับ จะเป็นการใช้นะการโจมตีแบบชาร์จ Big Bang นั่นเองครับซึ่งก็จะรุนแรงมากเลยนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ monster เนี่ยมันล้มนะฮะอยู่กับที่แหละ เราก็ใช้ชาร์จครั้งที่3แบบไม่ต้องเดินนะก็จะเป็นประมาณนี้ และนะฮะการใช้ค้อนในการชาร์จนะหากเราชาร์จลงเนินมาอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ปล่อย ตัวละครเราจะกระโดดเข้าไปครับแล้วก็หมุนนะฮะ spin ค้อนนะฮะกลางอากาศโจมตี monster ลงมา ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะ เราก็สามารถใช้ตัวสภาพแวดล้อมเนี่ยครับให้เป็นประโยชน์กับการโจมตีการเล่นของเราได้ด้วยนะ นะฮะปึ๊บไปเลย ประมาณนี้ครับ และหากเรานะครับกด ZR นะฮะพร้อมกับกด A จะเป็นการ เปลี่ยนสวิตช์นะฮะของค้อนนั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะมันจะขึ้นอยู่กับ switch skill ที่เราเซตไว้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะมีอธิบายต่อไปนะ ตัวนี้ครับหากเราชาร์จไว้กด A เห็นไหมเปลี่ยนได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ไม่ใช่ว่าเราชาร์จนานแค่ไหนนะค้อนอีกรูปแบบก็จะแรงขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะคือเราก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีที่เราเรียกค้อนออกมานะ เพื่อให้มันสามารถเปลี่ยนเป็น switch skill ที่เราต้องการได้ นะ และต่อไปนะครับก็คือท่าหากินนะฮะของคนที่เล่นค้อนเลยนะครับก็คือ Impact Crater ครับ เราจะกด ZL พร้อมกับ A นะ ซึ่งท่าเนี่ยจะใช้ Y Bug ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน นะ ซึ่งมันจะรุนแรงมากครับหากเราทุบโดนหัวของ monster เนี่ยก็มีโอกาสทำให้ monster เนี่ย down ได้เลยนะ และอีกอย่างครับหากต้องการให้มันรุนแรงขึ้นเราจะต้องชาร์จค้อนนะฮะจนถึงขั้นสูงสุดเลยไม่ว่าเราจะอยู่ในตัวสวิชแบบไหนนะไม่ว่าจะเป็น Strength Courage นะหรือจะเป็นแบบธรรมดานะก็ต้องชาร์จให้เต็มครับแล้วกด Impact Crater เห็นไหมฮะมันจะลงมาแล้วครับแล้วก็จะโดนอีก2ครั้งด้วยกัน นะอันนี้ก็จะทำให้แรงขึ้นแต่สมมติว่าเพื่อนๆกดนะ Impact Crater แล้วหันผิดทางนะก็สามารถแก้ได้นะโดยการ หมุน Analog นะฮะก็คือดันทางทิศทางเนี่ยให้ไปโดน monster นะบางที monster เนี่ยมันดิ้นหรือว่ามันขยับหัวไปมาครับนะแล้วเราโอ๊ยหันหน้าผิดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็พยายามดันและก็หมุนไปทางนั้นฮะหมุนไปทาง monster นะฮะตัวของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศเลยนะทำให้โจมตีโดน monster นั่นเอง นะแบบนี้นะโอเค แบบนี้เป็นต้นครับ นะอันนี้ก็สามารถลองมาปรับใช้ดูได้นะ และในส่วนต่อไปนะครับก็คือ Switch Skill นั่นเองครับ ในสล็อตแรกนะครับก็จะมีให้เลือก2 skill ด้วยกันครับก็คือ Side Smash และก็ Water Strike ในส่วนของ Side Smash นะครับหากเรากด A นะก็จะเป็นการโจมตีแบบแนวขวางนะแล้วมันจะออกค้อนได้เร็วกว่าการกด X นั่นเองเห็นไหม การกด X เนี่ย Overhead Smash เนี่ยจะช้ากว่านะแต่ครับ damage มันก็เบาๆนะซึ่ง Switch Skill นี้ไม่ค่อยมีความหวือหวาอะไรเท่าไหร่ฮะมันเป็นเพียงแค่การกดนะเพื่อต่อ combo ไป Big Bang นั่นเอง นะเพียงแค่นั้นเอง นะไม่มีอะไรเลยจริงๆ ซึ่งถ้าแนะนำนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ Water Strike ครับนะจะเป็นการทุบนะแล้วก็ออกค้อนได้เร็วเหมือนกับตัว Side Smash เลย นะซึ่งเราก็สามารถเอามา combo นะกับท่าอื่นต่อได้เหมือนกันเลย นะซึ่งการกด A เนี่ยก็เป็นการต่อ combo เข้าตัว Big Bang ใช่ไหม แต่นะ Water Strike เนี่ยครับมันจะมีความสามารถอีกอันหนึ่งเลยก็คือการ Counter Attack ครับ ซึ่งการใช้ Water Strike นะครับหากเรากดถูกจังหวะพอดีเลยนะที่ monster โจมตีสวนกลับมานะจะเป็นการ Counter Attack ครับและเราก็สามารถกด X หรือว่ากด A นะครับเพื่อต่อ Up Swing ได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะเราสามารถสวนกลับแม้กระทั่งเสียงคำรามนะหรือ skill ที่ monster ปล่อยออกมาได้เลยนะแต่ การที่จะโอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยผมมองว่าอาจจะค่อนข้างน้อยเพราะว่าการที่เราเล่นค้อนนะส่วนใหญ่จะเป็นการชาร์จนะแล้วก็เข้าไปโจมตี monster ซะมากกว่า นะแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะถนัดนะแบบว่ารู้ว่า monster เนี่ยมันกำลังจะใช้ท่านี้มาฮะเราก็ไม่ชาร์จเราก็รอที่จะเคาน์เตอร์นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้นะ ในสล็อตที่2นะครับจะมี skill ที่ชื่อว่า Silk by Spinning Bludgeon นะฮะ และ Dash Breaker สำหรับนะฮะ Silk by Spinning Bludgeon นะฮะหากเราทำการกด ZL พร้อมกับ X ครับ จะเป็นการโหนไวบัคครับแล้วก็หมุนตัวไปข้างหน้านะแล้วก็โจมตีใส่ monster ก็คล้ายๆกับการไหลลงเนินเลยนะแต่นี่จะเป็นการพุ่งไปข้างบน นะก็สามารถโจมตี monster ที่บินอยู่ได้ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะเป็นการร่นระยะทางนะเพื่อโจมตี monster อีกทั้งนะครับหากเราชาร์จค้อนไว้ นะ แล้วก็ใช้ท่านี้ครับจะเป็นการเพิ่มการโจมตีนะทำให้โจมตีได้รุนแรงมากขึ้นอีกด้วยหรือนะฮะหากเพื่อนๆยังไม่ได้ชาร์จนะ กด ZL กับ X ไว้ปุ๊บแล้วก็กด ZR ค้างไว้ครับ ก็เป็นการหน่วงนะแล้วก็ชาร์จค้อนไปในตัวด้วย นะแล้วก็สามารถพุ่งโจมตี monster ได้แบบนะปกติเลยเหมือนเดิม หรือถ้าเกิดกดผิดขึ้นมาครับ monster หนีไปแล้วนะหรือจะต้องขยับมาก็สามารถกด B ครับเพื่อทำการหมุนตัวครับก็จะเป็นการ cancel ท่านี้นั่นเอง และสำหรับอันต่อไปนะครับก็คือ Dash Breaker ครับ วิธีการใช้เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับตัว Spinning เลยนะก็คือกด ZL แล้วก็ X นะก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตี monster อีกทั้งนะฮะก็สามารถชาร์จนะฮะหรือจะหน่วงเวลาชาร์จนะเพื่อเพิ่มพลังการโจมตีก็ได้นะ วิธีการยกเลิกแอนิเมชันเนี่ยก็เหมือนกันนะเพียงแค่กด B นะเพื่อการ นะกลิ้งตัว แต่จะมีข้อที่พิเศษกว่าครับก็คือหาก monster โจมตีนะฮะและเราใช้ท่า Dash Breaker เนี่ยสวนเข้าไป ตัวของเราเนี่ยฮะจะไม่หยุดนะชะงักหรือว่าผงะล้มนะฮะแต่ก็ยังได้รับ damage อยู่นะ ก็สามารถพุ่งทะลุนะการโจมตีของ monster ได้เลย ซึ่งถ้าเลือดเราเหลือน้อยนะครับก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องระวังนะแต่เพียงแค่เราจะไม่ถูกขัดจังหวะเท่านั้นเองนะอันนี้ก็เป็นข้อดีของท่านี้เลยนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะฮะ และในสล็อตที่ 3 นะครับ ก็คือ Charge Switch Strength และ Charge Switch Courage นั่นเองครับ ในรูปแบบของ Charge Switch Strength นะครับหากเรากด ZR แล้วก็กด A ครับ นี่จะเป็นการเปลี่ยนสวิตช์นะฮะเปลี่ยนโหมดของค้อนนั่นเองครับ ค้อนเนี่ยจะมี 2 สีใช่ไหม สีเหลืองนะฮะ แล้วก็สีม่วง ซึ่งสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นโหมดปกติเลยนะ สีม่วงก็จะเป็นโหมดของตัว Charge Switch ต่างๆนะ ที่เราสามารถเปลี่ยนใน Switch Skill ได้ ในส่วนของตัว Strength นะครับ เป็นการชาร์จโจมตีที่รุนแรงกว่าการโจมตีแบบค้อนสีเหลืองปกตินั่นเองครับ นะแต่ข้อเสียคือมันจะช้ากว่ามากๆเลยเห็นไหมนะการเหวี่ยงค้อนแต่ละทีฮะมันจะค่อนข้างมีหน่วงเวลาอยู่นะ แต่เพิ่มเติมคือ damage มันจะแรงกว่านั่นเอง ถ้าเป็นการชาร์จแบบที่ 2 ครับ 2 ขั้นนะก็จะเป็นการนะ upper ขึ้นมาเหมือนกันเลยนะแต่จะแรงกว่าการ upper แบบค้อนสีเหลืองนั่นเองครับ นะ ปึ๊บ แล้วการที่จะต่อ combo ต่อเนี่ยมันก็อาจจะช้ากว่านิดนึงนะเพราะว่าแอนิเมชันเนี่ยมันจะค่อนข้างช้ากว่า นี่ และอันที่ 3 ครับ นะหากเราชาร์จถึงขั้นที่ 3 เลยนะครับ แล้วเดินหน้าแล้วก็โจมตีนะจะเป็น Step Smash ซึ่งท่านี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้ง่าย แล้วก็เหมาะมากกับการที่แบบว่า โอเคเราหาจังหวะครับ เข้ามาชาร์จทุบปุ๊บ แล้วเราก็ step ออกมาอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ชาร์จใหม่ นะแล้วก็พุ่งเข้าไปอะไรประมาณนี้นะก็สามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ถ้าเกิดชาร์จขั้นที่ 3 แล้วเรายืนเฉยๆนะ จะเป็นการควงค้อนนะ แล้วก็ทุบเข้าไปอย่างรุนแรง ซึ่งท่านี้นะก็จะแรงมากๆเลย นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็แนะนำนะในสายของ Strength นะก็ใช้ง่ายมากๆเลย หรือถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนนะกลับไปนี่ก็ได้เหมือนเดิมนะ ก็อันนี้สามารถไปปรับใช้ได้นะฮะว่าชอบแบบไหนนะ และ Charge Switch รูปแบบต่อไปครับก็คือ Courage นะ ตัวนี้นะก็กด ZR แล้วก็ A เหมือนเดิมเลยนะแต่รูปแบบนี้การชาร์จเนี่ยจะ maximum อยู่เพียงแค่ขั้นที่ 2 เท่านั้นครับ ถ้าเป็นรูปแบบอื่นมันจะชาร์จได้ถึง 3 ขั้นเลยใช่ไหม Courage นะฮะหากเรากดโจมตีปกติเนี่ยเห็นไหมโจมตีค่อนข้างเบานะ แต่มันจะเอามา combo นะกับการกด ZR ต่อเนื่องครับ นี่แบบนี้ฮะ ซึ่งจริงๆแล้วนะกิมมิคตัวเนี้ยมันต้องชาร์จขั้นที่2ฮะ พอเราชาร์จถึงขั้นที่2เนี่ย ฮิตของเราเนี่ยมันจะออกมานะ2ฮิตด้วยกันเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ซึ่งนะฮะการโจมตีที่มีฮิตเยอะนะครับ มันก็ทำให้ monster เนี่ยติด stun ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ นะอันนี้ก็จะเหมาะกับการที่เราจะเร่งทำ stun monster นะฮะเราก็ใช้ตัว Courage เนี่ยได้เหมือนกันนะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราลั่นไปแล้ว1ฮิตครับ แล้ว monster โจมตีมา แล้วเราไม่อยากให้เสีย pattern ที่ 2 ไปนะคือเรา โจมตีฮิตแรกไปนะกดปุ๊บไป แล้วเราชาร์จครับ แล้วเราสามารถกลิ้งตัวต่อได้นะเดี๋ยวดูนะปุ๊บกลิ้งตัว เห็นไหมฮะค้อนก็ยังชาร์จอยู่เหมือนเดิมฮะ ถ้าเป็น pattern อื่นนะคือมันจะเป็นการหยุดชาร์จค้อนทันทีครับแต่ของ Courage เนี่ยฮะมันยังต่อเนื่องอยู่นะ นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการใช้นะในรูปแบบของ Courage นะฮะ ก็อันนี้ก็ลองไปปรับดูได้นะว่าอยากจะตีแรงนะแบบ Strength นะหรือเพิ่มการทำ stun เนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้รูปแบบ Courage แบบนี้ได้เหมือนกันนะ และต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคนะแล้วก็เคล็ดลับนะที่ไม่ลับนะสำหรับการใช้ค้อนนะฮะ เรื่องแรกเลยนะก็คือเรื่องของการใช้ Wirebug นะ หาก monster อยู่ทางด้านนู้นนะแล้วเราต้องการโหน Wirebug เพื่อโจมตี monster นะฮะโหนไปปุ๊บกดชาร์จค้อนได้ครับแล้วก็โจมตีต่ออย่างนี้ได้เลยนะก็จะเป็นการ jumping charge attack นั่นเอง หรือถ้าเกิดเราตกลงมาจากที่สูงๆครับ นะเราก็สามารถชาร์จค้อนได้จนถึงเลเวล3เลยนะถ้าเกิดมันสูงมากพอนะ ก็จะทำให้โจมตี monster ได้แรงขึ้นนั่นเองครับ และเคล็ดลับอันที่2นะครับก็คือการลัดขั้นตอนการชาร์จนั่นเองครับซึ่งการลัดขั้นตอนเนี่ยคือเราจะทำได้นะต่อเมื่อนะ โหมดของเราเนี่ยยังอยู่ในโหมดค้อนสีม่วงนะฮะไม่ว่าจะเป็น Strength หรือว่า Courage นะฮะ พอเรากด Z R แล้วก็ A อีกทีหนึ่งฮะตัวเราจะพุ่งไปข้างหน้าครับพร้อมกับชาร์จค้อนนะจนกลายเป็นเลเวล3เลยเห็นไหมเนี่ยค้อนของเราเนี่ยเป็นประกายแสงแบบนี้ละก็คือมันจะชาร์จขั้นสูงสุดแล้วใช่ไหมนะซึ่งมันจะเอาไว้ combo นะกับตัว Impact Crater ครับ สมมตินะ เราชาร์จเจอ monster อย่างนี้ปุ๊บขึ้นได้เลยฮะทันทีเห็นไหมฮะมันจะเป็นการชาร์จ เลเวล3ทันทีเลยเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ยังต่อได้อีกนะปึ๊บโอเคชาร์จเต็มพอดีเลยเห็นไหม คือ Wirebug เนี่ยกับจังหวะการชาร์จของเราเนี่ยมันจะพอดีกันเลยฮะเห็นไหมปุ๊บลุกขึ้นมาแล้วแล้วก็1 2ปุ๊บพอดีอย่างนี้ครับ มันทำให้เรา Impact Crater ต่อเนื่องได้เนี่ยมากที่สุดคือ3ครั้งเลยนะหรือถ้าเกิดเรายังมี Wirebug ต่ออยู่อีกนะฮะแล้ว monster นะล้มอีกนะหรือว่าติด trap หรืออะไรอีกนะ คือท่านี้ออกบ่อยมากครับแล้วมันก็รัวมาก นะแต่ ถ้าเราต้องการให้มันเร็วขึ้นนะพยายามเปลี่ยนโหมดให้เป็นโหมดสีม่วงไว้ก่อนครับ นะโจมตี monster เข้าไป แล้วเสร็จแล้วออกมาปุ๊บโอเค monster down ปุ๊บวิ่งเข้าไปเปลี่ยนสวิตช์กดขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยครับเนี่ยเป็นการลัดขั้นตอนนะและทำให้เรา Impact Crater ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ แต่นะฮะการที่ทำให้ตัว Wirebug มันรี cooldown ได้เร็วแบบนี้นะจะต้องมี skill นะฮะ อย่างเช่นนะ Wirebug Whisperer เนี่ยเลเวล3อันนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ผมแนะนำนะซึ่งเดี๋ยวจะมีการอธิบายนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นสาย Impact Crater เนี่ยบ่อยๆนะฮะก็ควรจะต้องมีตัว Wirebug Whisperer เนี่ยติดไว้นะเนี่ยอย่างน้อยคือถ้าเต็มเลเวล3เลยก็จะดีมากครับเพราะว่าตัว Wirebug มันก็จะ cooldown ทันกับ Impact Crater นะการชาร์จครั้งต่อไปพอดีเลย และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับในการนะสวิชนะเพื่อเปลี่ยนลัดขั้นตอนในการชาร์จนะหาก monster โจมตีมาพร้อมกับตอนที่เราลัดขั้นตอนพอดีนะฮะ เราจะไม่โดนโจมตีนะไม่โดน damage ใดๆเลยนะหลบการโจมตีได้ทั้งหมดเลยแต่จะต้องเป็นการ step นะเพื่อลัดขั้นตอนเท่านั้นนะก็คือจากค้อนสีม่วงเนี่ยเปลี่ยนเป็นค้อนสีเหลืองนะเพื่อเข้าสู่การชาร์จขั้นที่ 3 ถ้าจากค้อนสีเหลืองนะฮะเปลี่ยนเป็นค้อนสีม่วงเนี่ยไม่ได้นะโดนเต็มๆเลยนะ <laughs> นะอันนี้ก็ถ้าเกิดใครคล่องแล้วใครชินแล้วนะก็สามารถนะเอาไปใช้ได้เลยนะ และต่อไปนะครับก็จะเป็นการแนะนำค้อนนะที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ได้หลากหลายสถานการณ์นะจริงๆแล้วก็มีเป็นพวกค้อนธาตุใช่ไหมค้อนติดสถานะต่างๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะเวลาไปต่อสู้กับตัวที่แพ้ธาตุหรือว่าต้องการ support ทีมนะ
急ぐ必要はない。時間はいくらでもある。
ในการใช้ค้อนที่ติดสถานะชาอย่างเงี้ยคือเราตีติด stun ก็ได้นะตีติดชาก็ได้หรือติดหลับอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดเลยแต่ที่ผมจะยกตัวอย่างนะก็เป็น3ชิ้นด้วยกันนะเป็น3ชิ้นที่ง่ายๆแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะ อันแรกครับก็คือค้อนของนารุก้าคุรุก้านะ อันนี้ก็จะเป็นค้อนที่นะมีค่า critical สูงที่สุดแล้วนะก็โจมตีติด cri ได้ง่ายนะถึง damage อาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่มันก็มาทดแทนด้วยการติด critical นะแล้วก็จะมีค่าความคมที่สูงนะก็คือค่าความคมสีขาวพร้อมกับ slot level 2 1 สล็อตด้วยกัน Ramp Up Skill นะฮะก็จะมีบวก Attack นะ บวกการติด Critical ใช่ไหม แล้วก็ Master Rider ครับเพิ่มระยะเวลาในการขี่นะพวกมังกรพวก monster ต่างๆนะแล้วก็เพิ่ม damage นะเวลาใช้ monster พวกนั้นนะโจมตีด้วยอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะอันแรกเลยที่แนะนำ และในอันที่2นะครับก็คือค้อนของ Tigorex นะฮะก็คือ ตัวนี้เลยนะ Tigorex Hammer ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับจะมีการโจมตีที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะ220 หน่วยเลยคมสีขาวครับแต่นะข้อเสียของเขาคือการติดลบ Critical นั่นเองครับ นะ Critical เนี่ยติดลบ 20% เลยนะทำให้เราติดสถานะพวก Bad Critical อะไรพวกนี้นะ damage มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นะแล้วก็ในเรื่องของ Ramp Up Skill ที่มีมานะฮะก็จะบวก Attack ใช่ไหมบวกการติด Critical แล้วก็ Brutal Strike ตัวนี้นะฮะก็จะมาเสริมในเรื่องของถ้าเกิดใครนะที่เล่นสาย Critical ติดลบนะซึ่งตัวนี้อาจจะทำให้ Critical นะมีโอกาสกลายเป็นบวกอีก 1.5 เท่านั่นเองฮะก็คือแรงขึ้นอีก 50% อันนี้คือเกิดใครเล่นสายติดลบนะคริติดลบแต่นะฮะมันจะมีอีกสายหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็เขาเรียกว่าไงจะเป็นสายที่เอามา combo กับท่านะ Impact Crater เลย นะก็คือการอัพนะมาจากสายแร่ตัวนี้ครับ พอเราอัพมาถึงตรงนี้ใช่ไหมจะมีตัว Ramp Up นะก็คือ Silkbind Boots ตัวนี้ฮะ พอเราได้ค้อนตัวนี้มา เราก็อัพ Silkbind Wood ให้เป็นตัวสีเขียวนี่ก่อนนะฮะเสร็จแล้วครับเราค่อยอัปเกรดเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ครับ แล้วเราก็สามารถอัพมาจนถึงตัวขั้นสูงสุดได้เลย โดยที่มีสกิลนะฮะ Silkbind Wood เนี่ยติดเข้ามาด้วยนะก็จะทำให้การใช้พวก Silkbind Attack นะไม่ว่าจะเป็นการหมุนตัวโจมตี monster ใช่ไหมนะ Impact Crater นะฮะแรงขึ้นอีก 10%ด้วยกัน อันนี้ก็เหมาะมากนะ ใครที่อยากจะใช้นะสกิลบ่อยๆนะใช้สาย Wirebug บ่อยๆเงี้ยก็แนะนำเลยนะ และอันที่ 3 นะครับที่ผมแนะนำนะครับก็คือ Atlas Hammer นะเป็นสาย bone นะ อันนี้น่าจะใช้ง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากเรื่องของความคมด้วยนะเพราะว่าคมเนี่ยเป็นคมสีเขียว และก็ยาวมากๆเลยนะ คมสีเขียวเยอะมากเลย การโจมตีเนี่ยแรงนะ 230 หน่วยเลย แต่จะไม่มีการติด critical นะ คือโอกาสติดเนี่ยมีแค่ 0%แล้วก็สล็อตที่ให้มาครับ ก็คือสล็อตเลเวล3 1 สล็อตด้วยกัน Ramp Up Skill ครับนะก็จะมีบวก Defense นะฮะ Master Rider นะฮะที่ขี่พวก Monster ใช่ไหมนะแล้วก็ Spirit Bird Double ตัวนี้ครับ ที่เราเก็บนกมาได้นะก็จะได้เอฟเฟกต์คูณ 2 แต่นะฮะการที่จะทำให้ตัวRamp Up Skill เนี่ยมันสูงขึ้นนะมันเหมาะขึ้นนะฮะเราจะต้องอัพมาจากสายตัวนี้ฮะ Bone Tree ตัวนี้ก่อนนะ อัพขึ้นมาใช่ไหมครับ จนถึงตัว Bone ไอตัว Bludgeon ตัวนี้ครับ แล้วเสร็จแล้วครับเราอัพ Ramp Up Skill เนี่ยให้เป็นตัวนี้ฮะ During Strike ตัวนี้ครับจะทำให้คมสีเขียวเนี่ยฮะโจมตีแรงขึ้นไปอีกนะพอเราอัพให้เป็น Ramp Up เสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยอัปเกรดให้มันกลายเป็นค้อนอันนี้ครับนะ Cyclo Hammer แล้วก็ยาวไปนะจนถึงตัวนี้เลยครับ Atlas Hammer นั่นเอง ก็จะได้สกิลนั้นติดมาด้วยเลยนะอันนี้ก็จะเหมาะมากเลยแล้วก็เล่นง่ายครับ แทบไม่ต้องลับคมบ่อยนะแล้วก็ตีค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะแถมใช้งานง่ายสะดวกสบายมากเนาะอันนี้ก็เป็น 3 อันนะที่ผมยกตัวอย่างมานะแต่ก็มีอันอื่นอีกนะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะของเพื่อนๆแต่ละคนเนาะนะแล้วก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ด้วยนะครับ และก็จะเป็นส่วนของสกิลนะที่สำคัญนะอันนี้ก็จะมาพูดถึงสกิลนะที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้บ่อยๆนะในพวกของ Critical Eye Attack Boost นะ Weakness Exploit เนี่ยอันนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคเราเริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะเราจะใส่พวกนี้เข้าไปนะทำให้เราโจมตีแรงมากขึ้นนะใส่ Attack Boost เข้าไปก็ได้นะก็ทำให้เราโจมตีแรงมากขึ้นนะหรือพวก Speed Sharpening นะคมสีขาวมันมีน้อยใช่ไหมตีแป๊บเดียวคมหมดละนะเราก็ลับมีดได้เร็วขึ้นนะแต่สำหรับผมเองนะสกิลที่สำคัญมากๆเลยก็คืออย่างพวกWirebug Whisperer นะถ้าเกิดใครเล่นสายImpact Crater นะต้องการใช้ Wirebug บ่อยๆ เพื่อใช้ท่านั้นบ่อยๆ อะไรเงี้ยนะก็ควรจะต้องมีติดตัวไว้นะสกิลนี้สำคัญมากเลย แล้วก็อย่าง Stamina Thief ครับก็จะมีผลนะเกี่ยวกับอาวุธที่เป็นค้อนด้วยนะก็ทำให้ monster เนี่ยเหนื่อยง่ายขึ้นนะหากเราโจมตีใส่ monster อันนี้ก็สำคัญนะ แล้วก็ Flinch Free เนี่ยก็ควรจะติดไว้สักหนึ่งครับเวลาเราเข้าไป ต่อสู้อยู่ข้างในนะฟุกวงในเนี่ยเวลาโดนเพื่อนตีเนี่ยฮะตัวเราจะได้ไม่ชะงักนั่นเองครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากให้ monster เนี่ยติด stun ได้ง่ายขึ้นนะก็ควรจะต้องมีตัวนี้ติดตัวเลยนะก็คือ Slugger นะ หรือ KO Jewel ก็ได้ นะบางทีมันอาจจะอยู่ในชุดแล้วถ้าไม่มีเราก็ craft นะตัว Jewel เนี่ยใส่เข้าไปได้ มากสุดเลยคือเลเวล3ครับก็ทำให้ติดมากขึ้นถึง 40% ด้วยกัน นะแต่ถ้าเกิดใครใส่ถึงแค่เลเวล1เลเวล2เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ แต่เลเวล3เนี่ยมันก็ทำให้ติดง่ายขึ้นไปอีกนะอันนี้ก็แนะนำเลย และอีกอันนะครับที่แนะนำเหมือนกันนะก็คือโฟกัสครับ จริงๆแล้ว โฟกัสเนี่ยมันทำให้เราชาร์จเร็วขึ้นนะเวลาเราชาร์จค้อนนะเพื่อขึ้นไปถึงขั้นที่3เนี่ยถ้าเรามีโฟกัสเลเวล3เนี่ยก็จะเร็วขึ้นถึง 15% เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคือการชาร์จค้อนเนี่ย มันวิ่งได้มันเดินได้เนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นอย่างสายที่เป็น charge switch ที่เป็นรูปแบบของ Courage นะฮะ นะอันเนี้ยผมมองว่ามันอาจจะใช้งานได้ง่ายกว่านะถ้าเกิดเรามีโฟกัสด้วยนะเพราะถ้าเกิดเราชาร์จได้เร็วขึ้นนะแล้วก็โจมตีต่อไปเรื่อยๆนะบวกกับการมี skill Slugger เข้าไปอีก monster เนี่ยอาจจะทำให้ นะติด stun ได้เร็วขึ้นอีกนะติด stun ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกนะเพราะว่าเราชาร์จเร็วโจมตีเร็วนะแล้วก็มีตัว Slugger เข้ามาเกื้อหนุนอีกนะอันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูกันได้นะ และสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำก็คือเรื่องของดังโงะนะฮะ ดังโงะที่คิดว่านะเหมาะกับคนที่เล่นสายค้อนนะหรือว่าสาย stun ทุกคนนะที่โจมตีและติด stun ได้เนี่ยควรจะต้องมีดังโงะ Slugger นะที่นะชื่อ Dizzy Bloom ตัวนี้ครับควรจะต้องกินนะติดตัวไว้ด้วยนะก็ทำให้เราติด
どうしても止められないときは
stun ได้มากขึ้นนะรู้สึกว่าจะบวกประมาณ
目を閉じて
20%เลย
適当に決めちゃうのもいいかも。
นะก็จะเอามา combo กับตัว
どれも美味しいから失敗しないしね。
skill Slugger ที่มีอยู่แล้วด้วยนะฮะกิน Dizzy Bloom เข้าไปด้วยเนี่ยทำให้ monster เนี่ยติด stun ได้ง่ายขึ้นไปอีกนะ อันนี้ก็แนะนำเลยนะ และเพียงเท่านี้นะฮะก็คิดว่าเพื่อนๆมือใหม่หรือคนที่อยากจะลองเล่นค้อนนะก็จะเข้าใจการใช้อาวุธนี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ combo switch skill หรือเทคนิคต่างๆครับ แนะนำว่าควรฝึกใช้ค้อนเนี่ยโจมตีส่วนหัวของ monster บ่อยๆเพื่อทำ damage และทำให้ monster ติด stun หรือแม้กระทั่งครับการเลือกใช้รูปแบบ charge switch skill ที่ตัวเองถนัด การใช้ท่า Impact Crater หรือ Silk Bind Skill เนี่ยให้ถูกจังหวะ ก็จะสามารถจัดการ monster ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ก็หวังว่านะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักล่าทุกท่านไม่มากก็น้อยเลยนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้มีความสุขกับการล่านะครับ สวัสดีครับ